ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนมาดำดิ่งสู่หนึ่งในรถสมรรถนะสูงที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่ได้ออกสู่ท้องถนนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือ Chevrolet Corvette Z ศูนย์หก ปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ไม่ใช่แค่การสานต่อความเป็นตำนานของ Corvette เท่านั้นแต่ยังเป็นการก้าวกระโดดในสิ่งที่รถสปอร์ตอเมริกันสามารถทำได้ Chevrolet ได้นำประสบการณ์จากการแข่งขันหลายสิบปี รวมกับความสมบูรณ์แบบของแพลตฟอร์ม C แปด มาสร้างสรรค์ให้เป็นเครื่องจักรที่สามารถยืนเทียบเคียงกับซูเปอร์คาร์ระดับโลกได้อย่างภาคภูมิ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Corvette อยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ชื่นชอบรถสมรรถนะสูงเป็นพิเศษ คุณจะต้องอยากฟังเรื่องราวของรถคันนี้ ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทันที Corvette Z ศูนย์หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมสไตล์ที่ดุดันและโดดเด่นด้วยตัวถังแบบ wide body ที่ให้บุคลิกแข็งแรงมั่นคงและดูพร้อมออกกลากกันชนหน้ามีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ซึ่งไม่ได้มีไว้แค่โชว์ แต่ทำหน้าที่ส่งอากาศไปยังจุดที่ต้องการอย่างแม่นยำ เพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับระบบเบรกและเครื่องยนต์ วี แปด แบบไร้เทอร์โบที่ซ่อนอยู่ด้านหลังคนขับ ฝากระโปรงหน้าต่ำและเพรียวช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และทัศนวิสัยด้านหน้า ด้านข้างมีช่องรับลมขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อป้อนอากาศเข้าสู่ห้องเครื่อง ส่วนด้านท้ายเด่นด้วย diffuser ที่ออกแบบอย่างสวยงามและท่อไอเสียแบบสี่ท่อจัดวางตรงกลาง สไตล์ที่บ่งบอกความเป็น Corvette อย่างแท้จริงสปอยเลอร์หลังไม่เพียงเพิ่มความดุดัน แต่ยังสร้างแรงกดช่วยให้รถมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ทุกเส้นสายและทุกส่วนโค้งของรถถูกออกแบบเพื่อการทำงานจริง พร้อมผสานกับความงามแบบสปอร์ต เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับบรรยากาศที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความรู้สึกพร้อมลงสนามแข่ง เบาะสปอร์ตโอบกระชับลำตัวอย่างแน่นหนาเพื่อรองรับการขับขี่ที่เร้าใจ วัสดุที่ใช้ยกระดับจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน มีทั้งคาร์บอนไฟเบอร์จริงแผงหนังเย็บตะเข็บละเอียดและผ้าสูเอตที่เพิ่มความพรีเมียม พวงมาลัยทรงก้นตัดหุ้มหนังคุณภาพสูง พร้อมปุ่มควบคุมที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเพื่อปรับโหมดการขับและการตั้งค่าต่างๆเบื้องหน้าคือหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับได้หลากหลาย ตั้งแต่โหมดแสดงค่ามาตรฐานไปจนถึงโหมดสนามแข่งที่มีข้อมูลแรง G และจับเวลา รอบๆมีระบบ Infotainment ที่คมชัดและตอบสนองไว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Console กลางถูกออกแบบให้สูงแยกพื้นที่ระหว่างผู้ขับและผู้โดยสารชัดเจน เพิ่มความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบิน รายละเอียดเล็กๆ อย่างปุ่มสตาร์ทที่วางในตำแหน่งเด่น ปุ่มเกียร์แบบโลหะสลักลายและทัศนวิสัยกว้างเมื่อมองผ่านกระจกบานหน้า ล้วนทำให้ห้องโดยสารนี้ทั้งใช้งานได้จริงและให้ความรู้สึกพิเศษ หัวใจสำคัญของ Z ศูนย์หก คือสมรรถนะเครื่องยนต์ แอล ที หก วี แปด ความจุ ห้าจุดห้า ลิตรแบบไร้เทอร์โบพร้อมรอบจัดสูงสุดถึง แปดพันหกร้อย รอบต่อนาทีให้กำลังสูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยหกสิบ ปอนด์ฟุตส่งกำลังไปยังล้อหลังผ่านเกียร์ dual clutch แปด สปีดอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในราว สองจุดหก วินาที แต่มันไม่ได้เก่งแค่ทางตรงการเซตช่วงล่างที่แม่นยำระบบ Magnetic Ride Control และพวงมาลัยที่ตอบสนองคมกริบทำให้มันเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเหมือนรถแข่งมืออาชีพ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกมีให้เลือกเพื่อการหยุดที่เด็ดขาด และยางมิชลิน Pilot Sport Cup สอง อาร์ ก็ให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมเสียงเครื่องยนต์แบบ flat plane crank นั้นดุดันและเร้าใจในทุกการกดคันเร่ง แม้จะเกิดมาเพื่อสนามแข่งแต่ Z ศูนย์ หก ก็ไม่ได้โหดร้ายบนถนนปกติเมื่ออยู่ในโหมดการขับที่ผ่อนคลาย ช่วงล่างจะนุ่มขึ้นเสียงท่อเงียบลง และคุณจะได้ความรู้สึกเหมือนรถ จี ที ที่พร้อมเดินทางไกลได้อย่างสบาย คุณสามารถขับข้ามประเทศได้โดยไม่รู้สึกล้า และยังพร้อมลงสนามแข่งทันทีที่ต้องการ ความเป็นสองบุคลิกแบบนี้คือหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของมัน ราคาของ Corvette Z ศูนย์ หก ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และถ้ามองในแง่สมรรถนะที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากในโลกของรถสมรรถนะสูง แน่นอนว่าถ้าคุณเลือกชุดแต่ง Z ศูนย์ เจ็ด ล้อคาร์บอนไฟเบอร์ ชุดแอโร่เสริมและวัสดุตกแต่งภายในระดับพรีเมียม ราคาก็จะขยับขึ้นไปแต่ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ แต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งจากยุโรปที่ให้สมรรถนะใกล้เคียงกัน คุณอาจต้องจ่ายแพงกว่านี้เป็นเท่าตัวหรือ สาม เท่า ตรงนี้คือสิ่งที่เชฟโรเลตทำได้ยอดเยี่ยม ให้สมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า ท้ายที่สุด Corvette Z ศูนย์ หก ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่ทำตามความคาดหวังแต่มันก้าวข้ามไปไกล มันคือการประกาศว่ารถสมรรถนะสูงจากอเมริกาก็สามารถแม่นยำ หรูหราและล้ำสมัยได้เช่นกันพร้อมมอบความคุ้มค่าที่เหนือชั้น ดีไซน์ภายนอกดุดันภายในหรูหราและสมรรถนะที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในสนามแข่งหรือแค่ยืนมองมันในโรงรถ Z ศูนย์ หก ก็ทำให้ทุกช่วงเวลาพิเศษขึ้นทันตา นี่คือรถที่เรียกสายตาจุดประกายบทสนทนาและมอบประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม